ที่แท้ชีวิตมีปัญหา แต่ก่อนเราไม่รู้เลยว่าความเกิดนี่เป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นเป็นทุกข์ พิจารณาไปสิปรารถนาอยากจะให้คนอื่นเป็นอย่างโน้น อยากให้เขารักเรา อยากให้เขาตามใจเรา เขาไม่เป็นไปตามใจ เป็นทุกข์ แล้วมันทุกข์อยู่ตรงไหน ท่านก็สรุป ไปพบสิ่งที่ไม่รัก ก็เป็นทุกข์อีก สิ่งที่รักพัดพรากไปก็เป็นทุกข์อีก สุดท้ายท่านก็สรุปทุกข์อยู่ที่อุปทาน ท่านจะอธิบายขยายความไปแล้วก็มาถึงบทสรุป conclusion ลงมา สรุปปั๊บ โอ้ ความทุกข์จริงๆมันเกิดที่อุปทาน คือจิตเข้าไปแบก ไปเทิน ไปยึด ไปถือว่าเป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นของ